สวัสดีครับผมมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวสิงห์กินแซ่บอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มาครับผมมื้อนี้บ่าวสิงห์ไปได้ปลาค่อใหญ่มาพี่น้องมื้อนี้มากินนำกันพี่น้องบ่าวสิงห์เฮ็ดแป๊ะซะพี่น้องมื้อนี้ มาใส่บ่าวสิงห์เลย คือเก่าล่ะพี่น้องบ่าวสิงห์ขอแก้คาวหน่อยเด้ออย่าว่ากัน โอ้คักพี่น้องคัก มาใส่กับบ่าวสิงห์เลยบัดคำใหญ่ๆพี่น้อง ปลาค่อใหญ่เราต้องจัดคำใหญ่ๆโอ้มึงเนื้อเพิ่นเนี่ยพี่น้องเอ้ยพุ่น พุ่นน่ะแต่เนื้อเลยพี่น้องพุ่น โอ้ ใส่น้ำจิ้มเข้าไปพุ่น คำตาสวดเลยเนาะพี่น้อง ไหวบ่นี่เบิดบ่นี่ อืม โอ้ ใหญ่โพดพี่น้องใหญ่โพด เกือบสมัคร แซ่บคือเก่าพี่น้อง มามาแซ่บๆนำบ่าวสิงห์ครับพี่น้อง อืม สุดยอดพี่น้องสุดยอด มีหลายอย่างพี่น้องผักก็มีเห็ดก็มี ผักก็หลายอย่างพี่น้องเอ้ยเลือกกินเอา อืม สุดยอดพี่น้องหนึ่งใส่ผักน้ำพร้อมพี่น้อง อืม ผักน้ำแซ่บครับพี่น้องเอ้ย โอ้แซ่บครับพี่น้องเอ้ยแซ่บครับ อืม สุดยอดพี่น้อง ต้องหนังทองเลยพี่น้องหนังทอง มาห่อคือปลาขี้เดียวเลยเนาะบัดนี้ อืม มื้อนี้บ่าวสิงห์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อผู้ที่เขามารับชมบ่าวสิงห์มื้อนี้บ่าวสิงห์ก็ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผม